สวัสดีครับ หากคุณกำลังสงสัยอยู่นะครับผมว่าเจ้าตัว E-TAX ตัวนี้เนี่ยหน้าตามันเป็นยังไงนะครับผมแล้วเราจะรู้ได้ยังไงนะครับว่าเอกสารที่เราได้มานะครับผมเจ้าตัวนี้เนี่ยเป็น E-TAX จริงๆ หรือว่าเป็นแค่เอกสารที่เขาออกมาในรูปแบบของ พี ดี เอฟ ในคลิปนี้เนี่ยผมจะมาแสดงให้เห็นกันแบบง่ายๆนะครับผมว่าแบบไหนเนี่ยคือ E-TAX หรือว่าแบบไหนเนี่ยคือไฟล์เจ้าตัวใบกำกับภาษีเนี่ยที่อยู่ในรูปแบบของไฟล์ดิจิตอลเนี่ยธรรมดากันทีนี้จะเป็นยังไงเดี๋ยวเราไปรับชมพร้อมกันนะครับ สำหรับมาตรการช็อปดีมีคืนนะครับที่ออกมาเมื่อต้นปีนะครับผมเขาให้สิทธิ์ลดหย่อนนะครับที่เป็นใบกำกับภาษีเนี่ยแบบกระดาษเนี่ยอยู่ที่ สามหมื่น บาท แล้วก็แบบ E-TAX เนี่ยอยู่ที่ หนึ่งหมื่น บาทนะครับผมก็มีความสงสัยนะครับผมว่าเจ้าตัว E-TAX เนี่ยมันเป็นยังไงและหน้าตาเนี่ยมันเป็นยังไงตอนแรกเนี่ยเราเข้าใจแบบซื่อๆเลยก็คือว่าอ๋อ E-TAX ก็คือแค่เป็นใบกำกับภาษีที่เขาออกมานะครับผมเป็นไฟล์มาหรือว่าเป็นเป็นใบกำกับภาษีแบบกระดาษที่แบบถูกสแกนมาแล้วส่งมาเป็นไฟล์มาอันนั้นเนี่ยก็คือเจ้าตัว E-TAX แล้วแต่จริงๆแล้วมันไม่ใช่นะครับผมเจ้าตัว E-TAX เนี่ยจะเป็นใบกำกับภาษีอิเล็กทรอนิกส์นะครับที่มีการลงลายมือชื่อดิจิตอลนะครับหรือที่เขาเรียกว่า Digital Signature ครับทีนี้หลายๆคนอาจจะไม่เห็นภาพนะครับว่าไอ้ Digital Signature เนี่ยมันคืออะไรนะครับโดยปกตินะครับผมใบกำกับภาษีแบบเต็มรูปแบบเนี่ยที่เราไปขอขอกันเป็นกระดาษอะไรพวกนี้นะครับเขาก็จะมีหมายเลขประจำตัวผู้เสียภาษีเลขบัตรประจำตัวประชาชนของเรานะครับผมชื่อที่อยู่อะไรอย่างนี้นะครับในบางครั้งนะครับว่าตัวใบกำกับภาษีที่เขาออกมาในรูปแบบของกระดาษเนี่ยเขาก็จะต้องมีลายเซ็นนะครับหรือว่าประทับตราสแตมป์ของทางบริษัทนะครับอันนี้เนี่ยก็ถือว่าเป็น signature นะครับหรือว่าลายเซ็นเนี่ยที่เป็นในรูปแบบของกระดาษครับแต่ทีนี้เนี่ยมาในโลกของดิจิตอลแล้วเนี่ยการที่เราเนี่ยจะเซ็นเอกสารในรูปแบบของดิจิตอลเนี่ยไม่ใช่ว่าทำเอกสารขึ้นมานะครับแล้วเอาลายเซ็นที่เราสแกนมาเนี่ยไปแปะใส่ไอ้อย่างนั้นเนี่ยไม่ใช่นะครับผมอันนั้นเนี่ยก็คือเป็นการทำเอกสารในรูปแบบทั่วๆไปนะครับแต่ว่าเจ้าตัว Digital Signature เนี่ยจะเป็นการเซ็นในรูปแบบของอิเล็กทรอนิกส์ซึ่งรายละเอียดลึกๆเนี่ยผมขอจะยังไม่พูดถึงนะครับผมแต่ว่าในคลิปนี้เนี่ยเราจะมาแสดงให้เห็นแบบง่ายๆแล้วกันนะครับผมว่าเราจะดูยังไงนะครับว่าเจ้าตัวนี้เนี่ยมันคือ E-TAX นะฮะ ซึ่งข้อดีของการลงรายชื่อแบบ Digital Signature เนี่ยมันเป็นการง่ายต่อการตรวจสอบนะครับแล้วก็ป้องกันการปลอมแปลงด้วยนะครับ
อันนี้นะครับก็ให้ดูตัวอย่างเลยละกัน อันนี้เนี่ยเป็นใบกำกับภาษีนะครับที่ผมเนี่ย ขอมานะครับจากเจ้าตัวแอป เซเว่น อีเลฟเว่น นะครับผมก็ถ้าเกิดว่าใครยังไม่ดูคลิปนะครับว่าขอยังไงก็สามารถที่จะไปดูได้นะครับ อันนี้เนี่ยเขาก็จะระบุชัดเจนนะครับผมว่า ใบกำกับภาษีนี้นะครับผมเป็นของบริษัทอะไรนะครับ เลขตัวเลขประจำตัวผู้เสียภาษีอากรเนี่ยเป็นใครนะครับผมแล้วก็สาขาอะไรนะฮะอ่ะ ออกให้กับใครนะครับผมแล้วก็สินค้าที่เราซื้อหรือใช้บริการเนี่ยมีอะไรบ้างนะครับ ทีนี้ เจ้าตัวนี้เนี่ยมันก็ดูเหมือนจะเป็นก็ดูเหมือนจะเป็นใบกำกับภาษีปกติ แต่ว่าสิ่งที่แตกต่างครับผมอันนี้เนี่ยจะมีข้างบนเนี่ยจะเห็นว่าถ้าเกิดว่าคุณเปิดในโปรแกรมของ พี ดี เอฟ นะครับ Adobe นะครับ Acrobat เนี่ยคุณก็จะเห็นนะครับว่าเขามี Signature Panel ตรงนี้อยู่นะครับ อย่างที่ผมบอกนะครับก็คือเขาจะใส่เจ้าตัว Signature ตรงนี้ไว้ ซึ่งบางครั้งเนี่ยเขาอาจจะมีด้านล่างนะครับ หรือว่าโชว์ตรงนี้ให้เห็นก็ได้นะครับ อันนี้เนี่ยแนะนำให้เปิดในคอมนะครับ ถึงจะเห็น ถ้าเปิดว่าในมือถือเนี่ยอาจจะไม่เห็นนะครับ ตรงนี้อ่ะก็ถ้ากดเข้าไปนะครับ คุณก็จะเห็นว่ามี Signature เนี่ยที่เซ็นอยู่อันนี้เนี่ยก็คือเหมือนกับว่าเป็นลายเซ็นอิเล็กทรอนิกส์นั่นเองนะครับอ่ะอันนี้เนี่ยเปิดให้ดูนะครับเขาก็จะเด้งไปนะครับมันอยู่ด้านล่างอันนี้เนี่ยเขาฝังเจ้าตัว Signature เนี่ยเอาไว้ที่ด้านล่างนะครับ ก็เขาบอกว่าเป็น digital sign นะครับผมก็คืออย่างที่บอกนะครับเป็นการเซ็นแบบอิเล็กทรอนิกส์อ่ะนะครับเมื่อคลิกเข้าไปนะครับ อันนี้ก็จะเห็นได้ชัดเจนเลยนะครับผมว่า Signature เนี่ยเป็นของบริษัทอะไรนะครับนี่นี่นะครับตรงนี้อ่ะอันนี้เนี่ยก็คือเป็นรายละเอียดหรือว่าเป็นลายเซ็นดิจิตอลที่ถูกฝังเอาไว้อยู่ในไฟล์นะครับ อันนี้เนี่ยถือว่าเป็น E-TAX นะครับผมไม่ใช่ว่าเป็นใบกำกับภาษีนะครับ แล้วมาถูกสแกนในรูปแบบของอิเล็กทรอนิกส์นะครับ อันนั้นเนี่ยยังไม่ถือว่าเป็นเป็นเป็นใบกำกับภาษี แต่ว่าเป็นใบกำกับภาษีที่อยู่ในรูปแบบของอิเล็กทรอนิกส์นะครับ แต่ว่าเจ้าตัวนี้เนี่ยคือ E-TAX นะครับผมก็คือเป็นใบกำกับภาษีอิเล็กทรอนิกส์ที่มีลายเซ็นหรือ Digital Signature อยู่ในไฟล์นั่นเองครับอ่ะอันนี้เนี่ยก็สามารถที่จะตรวจสอบได้นะครับ หรือว่าก็จะทำอะไรตรงนี้เล่นๆก็ได้นะครับผม เพราะว่า Signature ตัวนี้เนี่ยมันถูกฝังไปแล้วนะครับ มันไม่สามารถที่จะแก้ไขหรือว่าทำอะไรได้นะครับตรงนี้
ก็โอเคครับ ก็หวังว่าจะเห็นภาพกันนะครับผมว่าเจ้าตัว E-TAX เนี่ยมันแตกต่างกับเจ้าตัวไฟล์ใบกำกับภาษีที่เขาส่งมาให้เนี่ยยังไงนะครับผมโอเค ยังไงก็ขอบคุณมากนะครับสำหรับคลิปนี้ฝากกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจกันด้วย แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า ขอบคุณนะครับสำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ